สวัสดีครับพบกับบ่าวไส้เช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวไส้มีแขกรับเชิญสองสาวพี่น้องระหว่างสาวไทยกับสาวลาวเนาะเดี๋ยวบ่าวไส้สิมาถามว่าไทยกับลาวมีความแตกต่างกันบ่ทำงานเนาะมีประเทศเพื่อนบ้านว่าคนลาวมาทำงานในประเทศไทยเป็นขี้ข้าประเทศไทยเพิ่นว่าพี่น้องป๊าโตเดี๋ยวบ่าวไส้สิมาถามสาวไทยเนาะพี่น้องเนาะเสื้อสีน้ำเงินเฮานี่เองเนาะชื่อว่าน้องออย สวัสดีครับน้องออย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอาจจะมาถามน้องออยว่าคนลาวมาทำงานในประเทศไทยนี่เป็นขี้ข้าประเทศไทยแม่นอีหลีบ่อยากให้น้องออยตอบจังซี่นะพี่น้อง
บ่แม่นความจริง เพราะว่า อั่น เพิ่นมาเฮ็ดงาน เพิ่นก็คนคือกัน คนไทยกับคนลาวก็คนคือกัน
อ๋อ
อย่าสิไปเปรียบเทียบว่า เอ่อ คนไทยคนลาว อย่าสิมีข้อนี้เปรียบเทียบ เพราะว่าคนไทยก็ได้มาหางานเฮ็ดคือกัน อือ จั่งใดเพิ่นก็คน เราก็คนคือกัน เออ เท่าเทียมกัน
สมมุติว่าน้องออยกับน้องศรีนวลนี่นิสัยใจคอนี่ว่าเฮ็ดงานนำกันนี่แบบแบบว่าแบบบ่แตกต่างกันบ่หรือแตกต่างกัน
ก็บ่แตกต่างก็เข้ากันได้
แม่นบ่
แม่น ก็เข้ากันได้ ปกติ
เอาฟังสาวศรีนวลว่ามาเฮ็ดงานในไทยนี่เป็นขี้ข้าประเทศไทยอีหลีบ่
บ่
เว้าแรงก็ได้
บ่ได้เป็นขี้ข้า เพราะว่ามาประเทศไทยก็เพื่อมาหาเงิน
อ๋อ
แม่น บ่มีไผเป็นขี้ข้าดอก
แม่นบ่
ขี้ข้าแม่
อือคนไทยก็บ่แม่นขี้ข้า คนลาวก็บ่แม่นขี้ข้า ถ้าเราบ่เฮ็ดงานแลกเอาเงินเพิ่นเราก็บ่ได้เงิน อย่าใช้คำว่าขี้ข้า
อ๋อพี่น้องถือว่าออยกับน้องศรีนวลเฮ็ดงานกันมีความรู้สึกแบบใดแบบแบบแบบกันเองบ่รึจั่งใด
ก็กันเอง เพราะว่าเราให้เกียรติเขา เขาก็ให้เกียรติเรา
บ่ได้แม่นคนลาว
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
คนลาวนี่บ่แม่นว่ามาเฮ็ดงานจั่งซี้น้องออยบ่ได้มองว่าเป็นขี้ข้าบ่
มันบ่ อือ บ่ได้แนมแนวนั้น เพราะว่าเขาก็คนคือเรา เราก็เฮ็ดงานคือกัน เขาก็เฮ็ดงานคือกัน อย่าสิเป็น
อ๋อ
มี มีข้อเปรียบเทียบแบบนั้น มันบ่โอเคสำหรับ
บ่ต้องบุลลีกันแบบนี้บ่
แม่น ไม่ต้องไปบุลลี
เพราะว่าตาเฒ่าทางบ้านอ้ายนี่บุลลีว่ามาเฮ็ดงานประเทศไทยเป็นขี้ข้าเขาเนาะเลยจะมาตั้งคำถามว่าน้องออยกับน้องศรีนวลนี่ว่ามาเฮ็ดงานนำกันนี่สนิทสนมกันนี่บ่ได้คิดแบบเรื่องว่าคนลาวมาเป็นขี้ข้าแม่นบ่
บ่ บ่คิด บ่คิด เพราะว่าเขาเฮ็ดเขาก็ได้เงิน มีกินมีใช้ เขาก็ส่งให้ทางครอบครัวเขา ส่วนเราคนไทยเราก็ส่งให้ทางครอบครัวเราคือกัน เราต้องคิดแบบนี้
เอาถามทางศรีนวลนี่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่ในไทยนี่เจ้านายแบบจ่ายเงินตรงบ่
จ่ายเงินตรง
โอ้พี่น้องเนาะมาถามความรู้สึกสองสาวระหว่างลาวกับไทยเพิ่นก็ว่าบ่ได้เป็นขี้ข้าเนาะพี่น้องเนาะคือคนไทยน้องออยเพิ่นก็ว่าแบบนิสัยใจคอก็เข้ากันพี่น้อง
กันได้
บ่ได้ว่าเออมานี่ออยคนไทยคือน้องออยเพิ่นก็บ่ได้ว่าเออมึงเป็นขี้ข้าเป็นนั่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเนาะพี่น้องเนาะ
กูเป็นใหญ่อิหยังจั่งซี้บ่ได้ เท่าเทียมกัน
เท่าเทียมกันเพิ่นบอกเนาะ
อืม
เอาน้องออยนี่มาเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานนี่จักปีแล้วน้องออย
แปดปีแล้วจ้ะ
แปดปีแล้วบ่
แม่น
น้องสีนวลเด้
สามเดือนจ้ะ
โอ้กำลังเข้ามาบ่
แม่น กำลังเข้ามา
อ๋อ น้องสีนวลเพิ่นก็อยากอายเนาะเพิ่นบ่เคยเข้ากล้องปานใดพี่น้องเนาะนี่แหละชีวิตของคนลาวเนาะก็จากบ้านมาไกลเนาะพี่น้องมาเจออย่างน้องออยเพิ่นก็เป็นเพื่อนกับน้องสีนวลเนาะเพิ่นว่าเออนิสัยใจคอเพิ่นก็เข้ากันได้พี่น้องเพิ่นถือกันดีดีเนาะยามมื้อแลงเพิ่นก็ไปตลาดนำกันเนาะไปซื้อกับข้าวกับน้ำเนาะนี่แหละชีวิตของคนลาวพี่น้องเนาะมาเห็นแบบคนไทยคือจังซี่ก็บ่แม่นว่าคนไทยสิดูถูกคนลาวเนาะน้องออยบ่ดูถูกบ่
แม่น บ่ บ่ดูถูก มัน มันแล้วแต่คน คนเราจิตใจคนเรา มันไปห้ามความคิดไผบ่ได้ แต่ที่แน่แน่แบบว่าคนเราไปไสเราต้องให้เกียรติเขา เขาก็ต้องให้เกียรติเรา เออให้เกียรติคนอื่นคือกัน
อ๋อ
บ่แม่นว่า อุ๊ย มึงคนไทยนะ มึงคนลาวนะ แบ่งพรรคแบ่งพวกแบบนี้มันบ่โอเค
บ่ถูกต้องบ่จังซี้
แม่นบ่ถูก เฮ็ดบ่ถูกแนวนั้น เพราะว่าเราก็คน เราก็คนคือกัน
อ๋อน้องออยคิดแบบนี้แม่นบ่
อือ คิดแบบนี้
อ๋อบ่ได้คิดที่ว่าเออเป็นคนลาวมาทำงานแล้วดูถูกเขานี่บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
บ่ สิไปดูถูกเขาเฮ็ดหยังในเมื่อเราก็มาหางานเฮ็ด เอาเงินเขาคือกัน
อ๋อ
เออ แม่นบ่
น้องออยคิดแบบนี้ถือว่าแบบคิดคือน้องออยนี่ก็เป็นกระจ่างใสล่ะพี่น้องเนาะคือน้องสีนวลเพิ่นก็สบายใจเนาะคือน้องสีนวลมาเฮ็ดงานก็เพิ่นก็สนิทกับน้องออยเนาะพี่น้องเนาะพอมาถามกับน้องออยนี่เพิ่นก็เว้าก็ถือว่ากระจ่างแหละพี่น้องเนาะ
คนเราน่ะอย่าคิดไปเปรียบเทียบนำเพิ่นว่า มึงไทย กูลาวเด้อ ไปไสมาไสก็ไปนำกันได้ อย่าสิไปแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกแบบนั้นมันบ่โอเค
บ่ลิ อ๋อ บ่ต้องบุลลีกันเนาะว่าเออคน
เอออย่าไปบุลลี อย่าสิไปแนมแบบดูถูกเขาปานนั้น แม่นบ่ล่ะ คนเรามันก็คน
ค่ะ
เราก็คน
คล้ายๆว่าคนเรามาสู้ชีวิตร่วมงานนำกันเนาะ
อืม แม่น แม่น คนเรามาเฮ็ดงานคือกัน เราก็ลำบาก เขาก็ลำบาก อย่าสิไปบุลลีเพิ่น
ครับ
เออ คันซั้นเพิ่นสิบ่มีแรงสู้ต่อ เออ ถ้าเราเป็นคนแบบว่ามักบุลลีคนอื่น ไปทางใดก็บ่มีไผมักเรา บ่ว่าแต่คนไทยหรือคนลาว
อืม
อย่าสิไปดูถูกกัน อืม
อืมฮักแพงไว้กันดีกว่าชังกันเนาะ
แม่น มีหยังก็เฮ็ดกินนำกันจั่งซี้นะ
นี่แหละชีวิตของคนไทยกับคนลาวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพิ่นขึ้นกับมาเว้าออกจากปากน้องออยเพิ่นก็บ่เคยรังเกียจคนลาวพี่น้องคนคือกันเพิ่นว่าเนาะ
จริงใจต่อกันน่ะ
อืมพี่น้องเพิ่นจริงใจต่อกันพี่น้องเนาะความสุขที่อยู่นำกันได้ก็คือเข้าใจกันเนาะ
อือ แม่น มีความจริงใจให้กัน มันจั่งคบกันได้นาน
อืมเป็นไดสีนวลมาเฮ็ดงานกับน้องอ้อยนี่เอื้อยเอื้อยอ้อยนี่มีความสุขบ่
ก็มีความสุขอยู่
อ๋อมีความสุขบ่ได้บ่ได้คิดซังว่าเออเป็นคนไทยว่าเราเป็นคนลาว
บ่บ่เคยคิดสั้ง บ่เคยคิดว่าเราว่าเพิ่นสิคิดเพิ่นก็ใจดี
อ๋อ อ๋อคิดว่าคนไทยใจดีบ่โอ้น้องสีนวลคิดว่าคนไทยใจดีพี่น้องเนาะน้องสีนวลนี่เคยมาทำงานหลายที่แล้วบ่
แม่น แม่น หลายที่นะ
เจอแต่คือว่าเจอคนไทยนี่คือคือว่ามีแต่คนใจดีแม่นบ่
บางคนก็บ่ได้แบบว่าใจดี
แม่น บางบางคนก็บ่ได้สิ่งที่เราคิดมันบ่แม่นเดะ
อ๋อ อ๋อพี่น้องแล้วแต่คนเนาะ
แล้วแต่คน คนไทย
คนไทยก็แล้วแต่คนมุมมอง
แต่น้อยเราเป็นคนใจดีเราบ่เคยว่า
ลางเทื่อลางเทื่อคนไทยนำกันน่ะ คนไทยนำกันน่ะยังบุลลีกันเลยแหม
อ๋อพี่น้องเนาะ
เออ แต่เราอย่าสิไปบุลลีคนอื่น เราต้องเบิ่งเจ้าของให้มันดี แบบว่า ตัวเองดีพอหรือยังค่อยไปบุลลีคนอื่น
อ๋อพี่น้องเนาะนี่แหละชีวิตของคนแรงงานลาวพี่น้องเนาะคือตาเฒ่าว่าที่บ่าวไส้เว้าเลยว่าเอ้ยคนลาวมาทำงานประเทศไทยเป็นขี้ข้าเนาะคือว่าคนนั้นเพิ่นคือสิรังเกียจประเทศไทยเนาะเพิ่นจึงกล้าเว้าจังซี่เนาะน้องอ้อยเนาะสำหรับน้องอ้อยนี่บ่รังเกียจติ
บ่รังเกียจ บ่รังเกียจ
เว้ากล้ากล้าพูดได้เต็มปาก
แม่น อยู่นำกันได้
อืมนิสัยใจคอแบบโอเค
หน้าตาหน้าตาอาจสิแบบว่าเป็นคนเว้าตรงเว้าแรง คนส่วนมากอาจสิบ่ค่อยมัก บ่ค่อยมักคนเว้าตรงไปตรงมา เออ ข้อยเป็นคนตรงตรงอือ
อืม ชอบคือชอบบ่ชอบคือบ่ชอบแม่นบ่เนาะ
แม่น มักคือมัก บ่มักข้อยก็คือบ่คุยนำเลยนิสัยเป็นแนวนี้
อ๋อพี่น้องเนาะนี่คือจากสาวไทยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่คือน้องสีนวลเพิ่นก็บ่กล้าเว้าปานใดความเพิ่นอายเนาะบ่ใช่ก็เลยเอามานั่งเป็นเพื่อนน้องอ้อยว่าเออมีความแตกต่างบ่ว่าเฮ็ดงานนำกันว่าเป็นขี้ข้าคนไทยบ่น้องอ้อยก็พูดไปแหละพี่น้องเนาะว่านิสัยใจคอบ่มีความแตกต่างกันพี่น้องเนาะระหว่างไทยกับลาวเพิ่นฮักแพงกันเฮ็ดงานกันได้พี่น้องเนาะบ่ได้เครียดชังกันว่าบ่ได้แยกว่าคนไทยคนลาวว่าเป็นขี้ข้าคนไทยบ่แม่นพี่น้องน้องอ้อยเพิ่นก็เว้าถือว่าสุดดีที่สุดแล้วพี่น้องเนาะน้องอ้อยเนาะเอาอยากให้น้องอ้อยพูดว่าเออคือว่าหลายๆคนนี่มุมมองของน้องอ้อยไอ้ถามนะมุมมองของน้องอ้อยมองคนลาวเฮ็ดงานนำกันนี่มีความขยันบ่คือว่าคนขี้เกียจขี้คร้าน
มันก็มีแล้ว แล้วแต่คนนะ ก็บ่ได้เบิดทุกคน บางคนก็ขี้คร้านก็มี
อืม อ๋อ
คนไทยบางคนก็ขี้คร้านก็มี
อืม
เออ แม่น ซกมกก็มีเออแต่ส่วนมากก็บ่ค่อยเห็นดอก
อืม
ส่วนมากก็เฮ็ดงานโอเค ดีเบิดทุกคน เห็นส่วนน้อยที่แบบว่าเราบอกแล้วเขาบ่ฟังจั่งซี้นะ บอกเทื่อหนึ่งเขาบ่ฟัง เทื่อสองเขาบ่ฟัง เราก็บ่ต้องเว้าจั่งซี้นะปล่อยต่างคนต่างอยู่
อืม อืม
แม่น
ถือว่าน้องออยก็คือว่าน้องสีนวลนี่คือว่าขยันแม่นบ่น้องออยเห็นนี่
แม่น ขยัน สะอาดสะอ้าน
อืมพี่น้อง
อือเฮ็ดงานเก่ง เฮ็ดงานโอเค
คือว่าเว้าหยังตามผู้ใหญ่เว้าเพิ่นก็ฟังแม่นบ่คือว่าสีนวลนี่ทำงานนี่โอเคแม่นบ่น้องออย
โอเค โอเคแม่น
ถูกใจแม่นบ่
ถูกใจ เฮ็ดงานไว
คนนี่ เฮ็ดงานไวคือว่า
อืม
ไปไสก็เอาแต่น้องสีนวลนี่ไปนำบ่
แม่น
อืม
แล้วก็นางบ่เคยจ่มว่าเมื่อยเดะ นางก็สู้ชีวิตคือกัน
อ๋อ
ข้อยก็สู้คือกัน
อืม
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินน่ะ เออ
แม่นบ่สีนวลเมื่อยบ่เฮ็ดงานน่ะ
มันก็เมื่อยอยู่ก็ต้องสู้
เออสู้เพื่อ
หาเงินเพื่อเงิน
ส่งพ่อแม่เนาะ
แม่น เพื่อส่งให้พ่อแม่
ครอบครัวเราทางบ้านยัง
แม่น
จนอยู่ว่าง่ายๆเนาะ
ยังจน
เอ้าบ่ใช่สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ใช่สิมีคลิปต่ออีกหรือว่าต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะคือว่ากระจ่างแหละพี่น้องเนาะได้ถามคนไทยคือน้องออยนี่เพิ่นก็ว่าบ่ได้รังเกียจนะอิหยังนะพี่น้องเนาะ
หน้าโหดโหดแต่ใจดีเด้อนี่เด้อ
อ๋อเอาครับพี่บ่าวไส้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้า